กิ๊ก519
ต้องการอ้ำ
อันนี้ปิดดีกว่า
ได้เลยได้เลย
มันต้องปิดที่ไหน
ใช่ มาไก่น้ำพีแทน
อ๋อใช่ เดี๋ยวแล้วมันจะไอ้นี่ไหม ไอตัว
ไม่เป็นไม่เป็น
โอเค อืม
ก็หมดแล้ว
กิ๊ก คิงกิ๊กไม่ใช่ 5 1
ได้ใช่อันนี้แหละอันนี้แหละน่าจะใช่
อันนี้นะคะ ลองดู
ใช่เหรอวะสอง
ที่รหัส
เอ๊ะโทรติดต่อ
216
เอามาลงบูธใหม่เหรอ
ไม่ถ้ารหัส เปิดดูตรงไหนวะ
นี่นี่นี่บอก อ๋อเมื่อกี้ถูกแล้วแต่ password เลย
ก็ยังได้ปกติทั้งหมดนะคะ ถ้า6
อันนี้เป็นการดีลกันระหว่างเจ้าของตลาดกับร้านค้านะฮะเขากำลังดีลกันเลยว่าเจ้าของตลาดบอกว่าเอามาอีกเอามาเติมอีกร้านค้าบอกไม่ไหวแล้ว
โอเค
เดี๋ยวพี่กำลังจะไลฟ์ต่อ
โอ้โหดีใจอะไรในฐานะคนขายอ่ะ
มีคนแชร์ไป 5คนก็ยังได้อยู่
ไปได้
ครับ
โอเคเห็นแล้ว
ครับ
ได้ค่ะฟัง
ได้ข่าวว่า
จะเติมแล้วจะเติมแล้ว
อันนั้นแน่
ไปปะ ไป
เอาจองแล้วใช่ไหม
จอง
โอ้ยมีไปต่อใช่ไหมครับพี่อ้ำ เอายังไงครับครั้งหน้า
รู้ไหมข้างหน้าที่ไหน อ่ะไม่รู้ได้ยังไงเนี่ย
อ้า
เป็นพระราชาวค่ะ
ว้าวใกล้ช่อง7ด้วยคนเยอะเลย
ไปบ่อยหรือเปล่า
ไปทุกวันได้เลย
แชร์ไหนคะ
ทำข่าวได้เลยทุกวัน
ของ
ไม่ติด
PKS
real time เลยนี่อุ้ยทำคลิป real time ตลอดทุกวัน
ไอเสือไปไหนละ
แบบจุกๆนักข่าวที่มาวันเปิด
หายไปยังไงบ้างก็ไม่รู้เสือก็
นั่งดูเลยนะว่าไปลงข่าวคนอื่นเนี่ยอะไรลงข้อนู้นข้อนี้
ตัว
อ้ำโกรธมากเลยพี่ยุ้ย
แต่ว่าคง ไม่รู้อ่ะให้เขาไปดูในงาน
ไม่ วันแรกพี่ป้ายคนมาเต็มเลยเอาพี่ป้ายก็มาใช่ไหมนักข่าวรุมสัมภาษณ์เต็มเลยก็สัมภาษณ์หลายเรื่องสัมภาษณ์เรื่องตลาดด้วยเรื่องละครเรื่องนั้นเรื่อง
ต้องไปดูในไอจีเดี๋ยวหนูดูไอจีให้เนี่ยดูไอจี ดูไอจีสิ ไหนเนี่ย
มันปิดไลฟ์ไปยังอ่ะ
นี้ นักข่าวไปลงแต่ละครไงไม่ได้ ก็ยังไม่เล่นละครตอนนี้
แล้วเราได้ลง story ต่อปะ
เข้าใจ